ตอนแรกเนี่ยคุณอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีจะเดินทางไปประเทศมาเลเซียนะครับปรากฏว่า
มาเลเซีย อืม
ท่านนายกรัฐมนตรีก็เรียกประชุมครม.นัดพิเศษก่อนแล้วก็จัดแจงทุกสิ่งทุกอย่างแล้วคุณอนุทินนั้นถึงเดินทางไปมาเลเซียในช่วงค่ำของวันเสาร์ที่ผ่านมาเพราะว่าอะไรเพราะว่ามาเลเซียในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมามีงานใหญ่ครับงานใหญ่ที่ว่านั่นก็คือการประชุมอาเซียน
อืม ครับ อืม
summit ซึ่งบรรดาชาติสมาชิกอาเซียนมาร่วมประชุม <coughs> ครั้งนี้มีการประชุมที่เชิญบรรดาผู้นำที่เป็นอาเซียนบวกเข้ามาด้วยซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือ
อืม อืม
สหรัฐอเมริกาโดนัลด์ทรัมป์ก็เดินทางมาร่วมในครั้งนี้นะครับแล้วก็เดินทางมาเพื่อที่จะ
ครับ ครับ
เป็นสักขีพยานของการลงนามสันติภาพคือเดี๋ยวเราจะคุยกันเรื่องนี้อย่างเรื่องใหญ่เพราะว่าแต่ละคำที่ใช้เนี่ยมันมีความหมายที่แตกต่างกันออกไปนะครับเพราะว่าหนึ่งในการประชุมอาเซียนครั้งนี้มีความสำคัญเยอะมากคุณพงษ์อย่างแรกก็คือว่าอาเซียนเราที่เคยมี10ชาติตั้งแต่เมื่อวานนี้เป็นต้นไปอาเซียนมี11ชาติสมาชิกแล้วครับเพราะว่าติมอร์เลสเตก็เข้ามาเป็นสมาชิกลำดับที่11นะครับ
ครับ ครับ อืม อืม อือฮึ อืม ครับ อืม อืม
ทรัมป์มาเพื่อที่จะ ดูว่าประเทศไทยกับประเทศกัมพูชาเนี่ยลงนาม หยุดยิงก็ใช้ว่าเจรจาสันติภาพนะครับร่วมกัน
ครับ ครับ
ครับ
มาปิดจ็อบนะครับทรัมป์มาปิดจ็อบเมื่อวานนี้พอลงจากเครื่องบินปั๊บเนี่ยทางมาเลเซียเขาก็จัดโชว์มาทรัมป์ก็ม่วนจอย
อืมอืม อืม ไปเต้นด้วย
ร่วมเต้น <chuckles> ร่วมเต้นนะครับก็เป็นสไตล์ทรัมป์นะครับที่
เออ อืมอืม อืม
อินกับบรรยากาศนะครับแล้วก็
แล้ว
เออ
บอกว่าทุกคนบอกว่าไปหยิบธงมาเลเซียกับธงอเมริกาถือมาโบกนี่ด้วยนะถือมาโบกแล้วก
เออ เออๆๆๆครับ
็ไม่เท่านั้นไม่พอสิ่งที่ทุกคนตกใจก็คือว่าพงเวลาผู้นำเนี่ยเขาเดินทางไปประเทศต่างๆเนี่ยมันก็จะมีการจัดรถ
เออ ครับ อืม ครับ
<coughs> จัดรถว่าผู้นำคนนี้นั่งนี่นั่งนี่ปรากฏว่าอยู่ดีๆพอลงมาปุ๊บ
เออ
เต้นกันเสร็จปุ๊บรวบตัวนายกอันวาขึ้นรถคันเดียวกันออกไปเลย
อ้าวเหรอ
ใช่
<laughs>
คือคนก็ช็อกกับโปรโตคอลนี้ว่าเฮ้ย
เออ
โอ้โหทำรวบตัวอันวาไปนั่งอยู่ในรถคันเดียวกันแล้วก็เป็นรูปออกมาเลยคือถ้าเกิดใครไม่ได้ตามข่าวนี้ก็จะงงอ่ะคือปกติแล้วแต่ละผู้นำเขาจะไม่นั่งรถคันเดียวกันไงครับถูกไหม
เออ เอออันนี้
นี่คือ
ไม่มีในหน้าข่าวเลยนะครับ
แต่ถ้าคุณจะไปดูข่าวต่างประเทศอืม
คือ เออๆๆ คือปกติผู้นำแต่ละคนเนี่ยเขาจะมีรถประจำของเขาแต่ปรากฏว่า
อืม อืม
ทรัมป์รวบตึง นายกอันวาขึ้นรถของทรัมป์เอง
อืม อืม อืมเออ
<chuckles>
เออ
เออ
อืม เออแต่ว่าเขาบอกว่า มีข่าวของมาเลเซียระบุว่าน่าจะมาจาก การเรียกร้อง
เออ
ของทางอันวาบอกว่าคุณทรัมป์พาผมนั่ง รถ The Beast ของคุณหน่อยคืออเมริกาเนี่ยเวลาเขาเดินทางไปไหนเขาต้องส่งรถของเขาไปรอไว้ก่อนที่นั่น
อ๋อ อ๋อ
อันเนี้ย เพราะว่าเขากังวลเรื่องความปลอดภัยใช่ไหมแต่ว่า
ครับ
ของคุณทรัมป์เนี่ยเอารถชื่อว่าเนี่ยฮะเดี๋ยวให้ดูรูปเดี๋ยวนะปึ๊บอันนี้ เนี่ยฮะ
โอ้โฮ
อืม เนี่ยฮะอันนี้เลยฮะ
สมถาประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกามากนะครับสำหรับรถเนี่ย
ครับ
โอ้โฮนี่ไง
เนี่ยฮะนั่งไปด้วยกันเห็นไหมคุณเห็นไหมเนี่ย
เออ
เออเขาบอก break the rule มาก
อ๋ออันวาขอขึ้นเอง
เออใช่ใช่คนมาไหมมาไหมอย่างเงี้ยอืม
เออ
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 น่ะ <coughs> อืม อืม
เออ อา
เออ
ครับในขณะที่
เออให้ดูให้ดู
ครับ ในขณะที่นายกอนุทินนะครับก่อนที่จะไปลงนาม สันติภาพเนี่ยก็มีการไลฟ์สดขอกำลังใจ
ไลฟ์
คือ อันนี้คือ นอกสกริปต์หรือเปล่าหรือว่ายังไงครับ
คือผมว่ามันก็มีการ กังวลโดยเฉพาะยิ่ง
อา
ของบางกลุ่มบางพวกว่าไอ้ข้อตกลงที่จะไปลงนามที่ทรัมป์เรียกว่าทรัมป์เป็นตัวกลางเนี่ยจะทำให้ไทยเสียดินแดนหรือไม่คุณอนุทินก็ย้ำว่าไม่นะไม่นะเรายังไม่มีการ
อืม ครับ เออ
<coughs> ไปยอมรับแผนที่1 ต่อ 2 แสนเราจะใช้แค่เทคโนโลยีมาจะมีการถอนอาวุธหนักออกจาก
อา ครับ
ชายแดนฝ่ายกัมพูชาจะเริ่มก่อน
อา
<coughs> และถ้าเกิด
อืมๆ
ท่านผู้ชมได้ดูการ ลงนามในครั้งนี้นะครับก็จะมีทั้งนายกอันวาคุณอนุทินคุณมาเน็ตแล้วก็ประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยอยู่ด้วยกันบนเวทีเดียวกัน
ครับ อืม อืม ครับ
มันมีเทคนิคนิดนึงในแง่ของการใช้คำ <coughs> คือทรัมป์เนี่ยทรัมป์ใช้คำว่า
ยังไงครับ
peace deal ข้อตกลงสันติภาพ
ครับ ครับ
ลงนามสันติภาพนะครับ
อืม
ทรัมป์ใช้คำว่าเป็น a peace deal เลยนะ
ครับ
แต่ปรากฏว่าฝั่งไทยเนี่ยทั้งคุณอนุทินทั้งคุณศรีศักดิ์พวงเกตแก้ว
ครับ
พยายามที่จะระมัดระวังการใช้คำว่า this is not peace deal this is a declaration of understanding between Thailand and Cambodia นี่เป็นแถลงการร่วมเพื่อความเข้าใจอันดีขึ้นระหว่างไทยและกัมพูชา
ทำไม อะ อ๋อ
คือแปลกเหมือนกันว่าตอนนี้ในฝั่งของกัมพูชาพยายามจะบอกว่านี่ไงอเมริกาเป็นคนนำมาซึ่ง
อ๋อ เออๆ
<coughs> สันติภาพ นะแล้วก็บนเวทีใช้ภาษาคำว่า delivering peace
อืม
การนำมาซึ่งสันติภาพ ก็ไม่ใช่ว่า peace deal หรอกนะ คือตอนนี้มันมีเรื่องเทคนิคของคำเพราะว่าเหมือนกับทางถ้าเกิดเราใช้คำว่า
ครับ
peace deal จริงถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไปยอมรับ
อา
ว่ามันมีข้อพิพาทอันใหญ่หลวงเกิดขึ้น
อ๋อ
กับทางกัมพูชาจริง แต่ว่าเราเนี่ยการต่างประเทศของเราพยายามที่จะประคับประคองตรงนี้
อ๋อ ครับ
ไม่ใช่ว่าเป็นการ ยุดเป็นการเรียกว่าลงนามข้อตกลงหยุดยิงหรือข้อตกลง
อือๆๆๆ
สันติภาพไม่ใช่ peace deal
อา
มันมีเรื่องเทคนิคของคำเพราะว่าไม่ฉะนั้นแล้วเนี่ยไทยจะดูเสียเปรียบว่าเอ๊ะเรามีข้อพิพาทเพราะว่าเราพูดมาตลอดตั้งแต่ day one จะได้มาว่า
เออๆ
เราเป็นแค่ความขัดแย้งเป็นหย่อมหย่อมเล็กๆริมชายแดนเท่านั้น
ครับ อา
เราไม่ใช่ war คืออันเนี้ยมันเป็นเรื่องของ ภาษา เพราะเกรงกันว่าถ้าเราไป
ครับ
ยอมรับว่ามันเป็นข้อตกลงสันติภาพ เราถ้าว่าเรายอมรับว่ามันมีปัญหาเกิดขึ้นมาตั้งแต่เดือน
ครับ อือๆๆ
พฤษภาคมที่ผ่านมา จนทรัมป์มีส่วนร่วมเมื่อกลางปลายเดือนกรกฎาคมที่ไปเซ็นกันที่ปุตราจายาแล้วก็นำมาซึ่งวันนี้
ครับ
ดังนั้นเราเนี่ยก็เลยค่อนข้างที่จะ
อืม
ระมัดระวังเรื่องคำพูด คุณศรีศักดิ์ก็พูดเช่นนี้เช่นกัน แล้วก็ถ้าเกิดใครไปย้อนดูในสื่อของทั้ง
ครับ อืม
CNN สื่อของ BBC คุณศรีศักดิ์บอกว่า this is no peace deal คุณอนุทินว่า this is no peace deal <coughs> this is เป็น
เออ
declaration เป็นแถลงการร่วม
ครับ นะฮะหลังจากที่อืม
เพราะว่าในหัวข้อมีอะไรบ้าง ให้คุณพงษ์เล่าให้ฟัง
ครับ นะครับหลังจากที่มีการลงนามกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ สรุปใจความหลักใหญ่ใจความมี4ข้อตกลงนะฮะสันติภาพไทยกัมพูชาเราต้องใช้คำว่าอะไรอะครับถ้าไม่ใช้สันติภาพข้อตกลงความเข้าใจระหว่างไทยและกัมพูชานะครับ
ใช่ประมาณนั้น
1ก็คือจะมีการถอนอาวุธหนักจากชายแดน2การเก็บกู้และทำลายทุ่นระเบิด3
ครับ
การร่วมมือกันปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี 4การบริหารจัดการพื้นที่ชายแดนอย่างเป็นระบบนะฮะนี่คือ 4ข้อตกลงแห่งความเข้าใจระหว่างไทยกัมพูชาที่มีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเป็นสักขีพยานนะครับซึ่ง
อืม ครับอืม
หลังจากที่มีการลงนามกันเรียบร้อยแล้วก็มีจังหวะโบ๊ะบ๊ะกันเกิดขึ้นในการสลับปี้สลับป้ายอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็กลายเป็น
<chuckles>
viral นะครับ
อืม
ทั้งฮุนมาเน็ตแล้วก็นายกอนุทินเนี่ยก็ได้ออก มาพูดนะครับ นายกอนุทินเนี่ยบอกว่าหลังจากที่มีการลงนามในวันนี้ ทั้งสองฝ่ายจะเริ่มดำเนินการตามข้อตกลงโดยเฉพาะอย่างยิ่งการถอนอาวุธหนักออกจากพื้นที่ชายแดนโดยทันทีและประเทศไทยจะเริ่มกระบวนการปล่อยตัวทหารกัมพูชาที่ถูกควบคุมตัวอยู่ทั้ง
ครับ
18 นายกลับกัมพูชาขณะที่ฮุนมาเนตก็ได้ออกมาแถลงว่าเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการลงนามคำประกาศสันติภาพในวันนี้จะทำให้ไทยปล่อยตัวทหาร 18 คนที่เป็นเฉลยศึก อันนี้คือการประกาศ
อืมใช่
ของทั้งสองนายกรัฐมนตรีของไทยและกัมพูชานะครับ
ครับ
เออ
ซึ่งพอหลังจากที่ได้ลงนามกันแล้วเนี่ยนะครับเราก็มีข่าวมาทันทีเพราะว่าในระหว่างที่ฝากฝั่งของ มาเลเซียเนี่ยเดินหน้าไปมีทรัมป์มานะครับในฝั่งของเราที่เป็นชายแดนก็มีการประชุมร่วมระหว่างกองกำลังแล้วก็ในหนึ่งในข้อที่ไปตกลงร่วมกันที่ฝั่งมาเลเซียว่าจะต้องดำเนินการตามเนี่ยนะ
ครับ ครับ
ATC GBC อะไรต่างๆเหล่านั้นเนี่ยนะครับมันก็เรื่องขึ้นมาอย่างทันทีนะครับว่าจะเริ่มมีการถอนอาวุธหนัก
ใช่ครับ อืมๆๆ
เนาะ
เมื่อคืนฮุนเซนโพสต์เลยนะครับฮุนเซนโพสต์แล้วนะครับหลังจากที่เงียบหายไปประมาณ2เดือน3เดือนหลังจากที่ไทยได้นายกใหม่อะครับ ฮุนเซนเคลื่อนไหวนะครับเมื่อคืนนี้ครับบอกว่าเราเริ่มถอนอาวุธหนักแล้ว
อืม ว่า
ฮุนเซน movement แล้วครับทุกคน
อืม
ฮุนเซนรับลูกทรัมป์แล้วเพื่อทรัมป์เนี่ยปูทางสู่รางวัลโนเบลสาขาสันติภาพ
ครับ
backdrop งานเงินแบบมา peace หมดเลยนะครับ <chuckles> ฮุนเซนรับลูกเพราะว่าฮุนเซนเตรียมชงให้ทรัมป์ได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพครับคุณธีรัตน์
อืม อืม ครับ
เออ
ซึ่งอันเนี้ย ก็สอดคล้องกับสิ่งที่คุณมาเน็ตพูดระหว่างที่ทรัมป์รอลงนามเช่นกันนะครับบอกว่าโอ้โหประธานาธิบดีทรัมป์ทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยที่นำมาซึ่ง
เออ
การลงนามในครั้งนี้นะครับขณะเดียวกันก็เหมือนกับอวยอเมริกาฉ่ำซึ่งอันเนี้ยมันก็เลยทำให้หลายคนมองว่าเฮ้ยการมาเยือน
ครับ
เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของทรัมป์ในครั้งนี้
เออ
มันมีความสำคัญมากนะคุณพงษ์เพราะว่าถ้าเราย้อนกลับไปในทรัมป์
ครับ
1.0 เนี่ยทรัมป์ในครั้งนั้นไม่ให้ความสำคัญกับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลย
อืม ครับ อา
การประชุมใดต่างๆเนี่ยไม่ให้ความสำคัญแต่ว่าการที่อยู่ดีๆทรัมป์ก็มีบทบาทตั้งแต่นี่นะฮะมาเจรจาให้ไทยกับกัมพูชาหยุดยิงกันเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมารวมถึงนำมาซึ่งการลงนามอะไรก็แล้วแต่ที่เราเรียกกันไปเนี่ยนะครับ
อืม อืมๆ ครับ
มันเป็นกำลังบอกว่าอเมริกากลับมาแล้วในพื้นที่ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มาเป็นพันธมิตรกับ 11 ชาติอาเซียน
อืม ครับ อา
เพราะอะไรมองกันว่านี่เป็นการต่อกรกับจีนหรือไม่ โอเคแหละก่อนที่แต่ว่าเดี๋ยวทรัมป์จะมีการเจอคือการนี้เป็นทัวร์ของทรัมป์นะครับที่จะไปหลายๆประเทศหนึ่งในนั้นก็คือจะไปเจอกับสีจิ้นผิงที่เกาหลีใต้ในสัปดาห์หน้าด้วยแต่ว่า
อืม ครับ ครับ
อันนี้เนี่ยการที่ทรัมป์มาแล้วก็มาโอ้โหมาทำเป็น peace deal delivering peace ต่างๆเหล่านี้กำลังโชว์ว่า อเมริกาต้องการมีบทบาทมากขึ้นในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หลังจากในยุคก่อนหน้าทรัมป์นั้นไม่เคยให้ความสำคัญกับภูมิภาคนี้มีคนบอกว่าจีนเนี่ยน่าจะฮึ่มๆและสิ่งที่มันน่ากลัวไปมากกว่านั้นก็คือว่า
อืม อา ครับ
ผมว่าถ้าเป็นรัฐบาลแพทองธารนะ วันนี้นะ สื่อต่างๆขุดยับไปแล้วเพราะว่า
เออ
นอกเหนือจากการที่อนุทินไปลงนาม กับทรัมป์เรื่องหนทางสู่สันติภาพใน
อืม ครับ ครับ
ชายแดนระหว่างไทยกับกัมพูชาแล้วมีการลงนามเรื่อง
ครับ
MOU เกี่ยวกับ แร่หายากหรือว่า
Rare Earth
rare earth ครับ
อา ครับ
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยคุณอนุทินบอกว่าอ๋อ มันเป็นเรื่องที่ ไม่ต้องขออนุญาตจากรัฐสภา มันเป็นสิ่งที่ครม.รับทราบแล้ว ผมก็เลยมาเซ็น
อืม
คุณผู้ชม อย่าลืมนะครับว่า rare earth เนี่ยมันเป็นสิ่งที่จีนเนี่ยครอบถือว่าถือครองมากที่สุดแห่งหนึ่งของโลก
เออ
แล้วก็เรื่อง rare earth จำได้ไหมครับว่ามันเป็นปัญหาที่มันทำให้เกิดการทำเหมืองแร่
ครับ
rare earth แล้วก็ทำให้น้ำในแม่น้ำกกแม่น้ำสาย
ครับ
มีสารปนเปื้อน เพราะว่ามีแหล่ง rare earth ในประเทศจีนน้ำไหลลงมานู่นนี่นั่น เพราะ rare earth มันเป็นหัวใจสำคัญของอุตสาหกรรมแห่งอนาคตไม่ว่าจะ
ครับ อืม
อุตสาหกรรมชิปคอมพิวเตอร์ อุตสาหกรรมแบตเตอรี่ต่างๆ เหล่านี้ซึ่งโลกมันไปทางนั้น แล้วอยู่ดีๆประเทศไทยไปลงนาม rare earth ครับ ถ้า
คุณธีรัตน์คุณผู้ชมครับ
ผมคิดดูว่า ครับ
สมมุติว่าถ้าเหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นแล้วเป็นนายกแพทองธารนะครับ จะเกิดอะไรขึ้นครับวันเนี้ย
ครับ อ๋อ ขายชาติ เอาประเทศชาติเป็นแลกกับสันติภาพเป็นแลกกับผลประโยชน์
เออ เออ เอาทรัพยากรทรงคุณค่าไปอวยทรัมป์แล้ว
เนี่ย
1 นะ ทางเพจ thaiarmforce.com เนี่ยเขาก็โพสต์เลยว่า ข้อแลกเปลี่ยนของทรัมป์ในการเซ็นข้อตกลงครั้งนี้ คือการลงนามข้อตกลงการค้ากับกัมพูชา และข้อตกลงเรื่องแร่ธาตุกับไทย
จริง เพราะว่าหลังจากนั้นนะคุณพงษ์หลังจากที่
เออ ครับ
คุณอนุทินได้ลงนามนะครับ ทางฝั่งทำเนียบขาวเนี่ยนะเขาออกเป็นเผยแพร่เอกสารเลยนะว่า
ครับ เออ ๆ
Memorandum of Understanding MOU ระหว่างรัฐบาลไทยกับรัฐบาลสหรัฐอเมริกา
ครับ
concerning
อา
cooperation
ครับ
to diversity global critical mineral supply chains
ค รับ
and promote investment เป็นบันทึกความเข้าใจระหว่างรัฐบาลสหรัฐอเมริกาและราชอาณาจักรไทย เรื่องความร่วมมือในการกระจายห่วงโซ่อุปทานแร่ธาตุสำคัญของโลกและส่งเสริมการลงทุน
ครับ
เพราะว่าในเนื้อหาของ MOU เนี่ยเขาบอกว่าจะมีการบริหารจัดการทรัพยากร
ครับ
rare earth นะครับซึ่งจะมีการร่วมมือระหว่างบริษัทของสหรัฐและไทย
อืม อืม อืม
ส่งเสริมการค้าการลงทุนระหว่างการเพื่อขยายและบูรณาการประเทศไทย
ครับ
เข้าสู่ห่วงโซ่อุปทานระดับโลกที่มั่นคงและเชื่อถือได้ โดยเห็นถึงความสำคัญของตลาดแร่ธาตุนี้ที่มีความมั่นคงหลากหลายโปร่งใสและเป็นธรรม
อืม อืม
สนับสนุนการสำรวจสกัดแปรรูปการใช้ประโยชน์การนำกลับมาใช้ใหม่ การรีไซเคิลโดยตระหนักถึงความปรารถนาที่จะเสริมสร้างความร่วมมือเชิงลึกยิ่งขึ้น ให้เกิดการพัฒนาทางเศรษฐกิจร่วมกัน
ครับ
เป็นไปตามมาตรฐานสากลสูงสุด
อืม
โอ้โหแบบ
อืม
อะไรกันเนี่ยครับเนี่ยเป็นการขยายขอบเขตความร่วมมือมีเจตนาจะแบ่งปันความรู้ความเชี่ยวชาญทางเทคนิคเกี่ยวกับการปฏิบัติสากลขีดความสามารถเกี่ยวกับแร่ธาตุสำคัญของไทยพง
<chuckles> เออ
rare earth ประเทศไทยอยู่ที่ไหนเนี่ยเรายังไม่รู้เลยพง
ครับ เออ
รู้ไหมพิจิตรมีเปล่าวะ
ไม่ พิจิตรมีแต่สายแร่ทองคำครับมีแต่เหมืองทองอัคราครับ
อืม เออ
<chuckles> ครับทีนี้
เนี่ย เออ
พอเรื่องนี้มันโบ๊ะบ๊ะออกมาครับทุกคนคุณธีรัตน์นะครับคุณกนวีสืบแสงมาแล้วนะฮะ คุณกนวีสืบแสงสสจากพรรคเป็นธรรมนะครับบอกว่าสหรัฐขาดแคลนแร่
มาเหรอครับ
rare earth อย่างมากเสียดุลจากจีนเพราะจีนไม่ยอมส่งออกแร่ rare earth ให้สหรัฐเลยไทยถูกมองว่าเป็นประเทศส่งออก rare earth ออกต่างประเทศทั้งๆที่ไม่มีเหมืองแร่ rare earth ในประเทศแต่อย่างใด
อืม
อ้าว
อ้าวอ้าว
แล้วว่าเอาตรงไหนมาส่งเรารับเขาเข้ามาจากพม่าแล้วส่งออกคือพูดง่ายๆสหรัฐไม่มีแร่ครับ จะมาเอาแถบบ้านเราจะมาทะลุทะลวงฝั่งนี้ เพราะถ้าจะเล่นง่ายคือให้ไทยนำเข้าแร่จากพม่าแล้วปันแร่จากจีนโดยผ่านไทยหรือไม่ก็จะออกสำรวจอย่างทะลุทะลวงในไทยโดยบริษัทข้ามชาติจากสหรัฐนะครับเพื่อหาแร่ในไทยให้ได้ สุดท้ายรัฐบาลจะบอกว่านี่มันเป็นแค่
อืม
MOU ไม่มีผลบังคับทางกฎหมายสิ่งที่ผมจะเสนอแนะก็คือทำตามข้อตกลงเรื่องการยกเลิกเลยครับทำเป็นลายลักษณ์อักษรของคู่ภาคีไปถึงเขาว่าเราขอยกเลิกจนกว่าจะแก้ไขปัญหามลพิษข้ามแดนจากเหมืองแร่
อืม อืม
rare earth ในพม่าให้ได้ก่อน
ใช่ใช่คือ
เซ็นไปแล้วกนวี
เขาเซ็งไปแล้วไงครับแล้วคุณกนวีตกลงคุณกนวีคุณอยู่ฝ่ายไหนอ่ะ
เออ
แล้วทำไมสสส้มเงียบกริบทุกคนเลยครับ
เอาจริงกี่โมง
คุณ <coughs> เอาจริงกี่โมง
<chuckles>
คุณจะล้มรัฐบาลอนุทินไหมเนี่ยครับคุณไม่ตรวจสอบอนุทินกันเลยครับหรือว่าวันเอาแต่ไปวิ่งกันตอนนี้วิ่ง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 เสาร์ที่ผ่านก็วิ่งกันอยู่นั่นนะฮะ
ครับ ไม
ไม่ทำอะไรกันเล่ยไม่
คุณธีรัตน์
ทำไมฮะ
เขาเปิดแคมเปญหาเสียงไปเป็นเรียบร้อยแล้วเขา
เดี๋ยวอันเดี๋ยวค่อยคุยกัน
เปิดแคมเปญมีเราไม่มีเทาไปแล้วเมื่อวันศุกร์ตอนเที่ยงตอนบ่าย
อืม
แล้วเขาก็เปิดโปรเจกต์นี้แคมเปญนี้อย่างยิ่งใหญ่เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมามันจบแล้ว
อืม อืม
เออมันคือแคมเปญครับเออ
อืม ก็คือไม่ ทุกอย่างเป็นแคมเปญคือคุณไม่สนใจเรื่องนี้จริงๆใช่ไหมผมถามหน่อยว่าคุณไม่สนใจเรื่องนี้จริงๆหรือยังไงเพราะว่าคุณ
ครับ
rare earth เนี่ยมันเป็นทรัพยากรที่ตอนนี้โลกต้องการมากแล้วก็จีนเนี่ยเป็นประเทศที่ทำเหมือง
ครับ
rare earth ใหญ่ที่สุดของโลกแล้วก็ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยจีนรู้ว่าอเมริกาต้องการ rare earth ใช่ไหมครับเพื่อที่จะไปใช้ในอุตสาหกรรมชิปอุตสาหกรรมแห่งอนาคตก็ตามเนี่ยจีนเขามีความเรียกว่ามีความเข้มงวดมากขึ้นในการที่จะ
เออ ครับ
ควบคุมการส่งออก rare earth นะครับใครก็ตามที่ทำ
อืมๆ
rare earth ก็จะถูกรัฐบาลจีนเข้าไปตรวจสอบนะครับแล้วก็
อืม
หา rare earth มา ใช้ลำยากมากขึ้น พอ rare earth มันหายากมากขึ้น อเมริการู้ว่า rare earth มีความจำเป็น ก็เนี่ยวิ่งไปประเทศต่างๆนะฮะซึ่งน่ารวมถึงประเทศไทย
อืม
เพื่อที่จะต้องการใช้แร่ธาตุนี้ไปใช้ในอุตสาหกรรมชิปเซมิคอนดักเตอร์รถไฟฟ้ายุทโธปกรณ์ต่างๆนะครับ
อา
ซึ่งไม่เพียงเท่านั้นนะครับ
ครับ
ตัวประเทศมาเลเซียเองเนี่ยที่ทรัมป์ไปเนี่ยนะครับ
อืมๆ
มาเลเซียก็เหมือนกับยอมทรัมป์นะ
อา
เท่าที่ไปตามข่าวดูเนี่ยมาเลเซียมีการ ยกเลิกโควต้า การส่ง rare earth ไปยังสหรัฐอเมริกาด้วย
ครับ
อันเนี้ยทางถ้าผมไปดูที่สำนักข่าวรอยเตอร์เขาทำมาบอกว่ามันน่าสนใจตรงที่ว่าเรื่อง rare earth เนี่ยทรัมป์มาจริงๆแล้วเนี่ย peace deal ก็เป็นส่วนหนึ่ง แต่เรื่อง rare earth น่าจะเป็นเรื่องหลักมากกว่า
อืม
เพราะว่ามันทำให้ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หันไปคุยกับอเมริกาเพิ่มมากขึ้น
อืม
<clears throat> แล้วก็
ครับ
ยอมที่จะยกเลิกโควต้าหรือว่าไม่มีโควต้ากับการส่ง rare earth ไปยังอเมริกาเพื่อแลกกับการที่อเมริกาเอาความรู้ที่เกี่ยวข้องกับ rare earth มายังประเทศเหล่านี้เพิ่มมากขึ้น
ก็มีคนตั้งข้อสังเกตว่าการลงนามสันติภาพเนี่ยคือฉากหน้าแต่ว่าการดีล
อืม
Rare Earth เนี่ยมันคือเรื่องจริงครับ
ใช่ เพราะว่าเอาง่ายๆนะ
เออ
คือประเทศไทยเราไม่รู้ว่าเรามี rare earth เท่าไหร่ แต่เฉพาะประเทศมาเลเซียนะครับ
ครับ
เบื้องต้นตอนนี้มาเลเซียมีการเจอ
อืม
rare earth แล้วถึง 16 ล้าน1แสนตัน
โอ้โฮ
ในประเทศมาเลเซียนะ เป็นแหล่งสะสมข
ครับ อืม
องแร่หายาก ดังนั้นเนี่ย ทางมาเลเซียเขาก็เรียกว่าเขาก็มีไพ่อยู่ในมืออเมริกามาในครั้งนี้เนี่ย
เออ ครับครับ
เหมือนกับว่ามันมีเรื่องการค้าเรื่อง peace มาแต่ท้ายสุดเนี่ยเรื่อง
อา
rare earth เป็นเรื่องใหญ่อยู่ในนั้นนะครับ
นี่ดังนั้นโปรบอมครับขอภาพนี้อีกทีได้ไหมครับนี่คือยิ้มธุรกิจนะครับหลังจากที่มีการลงนามแล้วก็มีการจับไม้จับมือกันยิ้มธุรกิจครับ
อืมอืม
<laughs>
อืม
นะฮะคุณผู้ชมเห็นภาพนี้ไหมครับ คุณธีรัตน์ลองยิ้มธุรกิจให้ดูหน่อยได้ไหมฮะแบบในฐานะที่เป็นนักธุรกิจด้วยเป็น Influ เป็นสื่อด้วย
<laughs>
<laughs> นี่คือภาพแห่งการยิ้มธุรกิจครับ
อืม
ทุกคนไม่ใช่ยิ้มสันติภาพ
ยิ้มแบบทรัมป์มากเลยนะเนี่ย
ยิ้มธุรกิจ <chuckles> ใช่ไหม เออเนี่ยพอเรารู้เบื้องหลังแล้วอะโอ้โฮ ยังไงครับ
อืม ยังไงครับเนี่ย
เออ คุณนายกอาหนูนายกอาหนูดูยิ้มไม่ค่อยแบบไม่ค่อยเต็มคำเท่าไรนะเออ
ยังไงครับเนี่ย ครับ
เออดูทรัมป์สิ
เนี่ย คน
ยิ้มสุด
ไม่แล้วคนที่ยิ้มแฉ่งสุดคือทรัมป์บอกว่าฉันได้แล้วฉัน
ถูก
มีสิ่งที่ไปต่อกรกับจีนได้แล้วเพราะว่าประเทศเหล่านี้ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เหล่านี้พร้อมที่จะยก
เออ
rare earth ให้ฉันแล้วฉันจะมาพัฒนา rare earth กับประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้วฉันลดการพึ่งพาจีนแล้ว
เออ เออ ครับ
คิดกันได้ไหมครับ แต่ถ้าเกิดเป็นแพทองธารไปอยู่ตรงนี้ล่ะเป็นถ้าตรงนี้เป็นแพทองธารล่ะครับ
สมมุติ ขายชาติ
ขายชาติ ขายชาติ
ขายชาติ เออ โอ้โฮแต่นาทีนี้คือทุกอย่างกริบหมดเลยนะครับ
นี่แหละครับ
ทุกอย่างกริบหมดเลย
กริบเงียบกริบ
แรเอิร์ธ คือ เออ
เนี่ยครับ
ครับ
นะ
คุณธีรัตน์ลองยิ้มธุรกิจอีกทีหนึ่งได้ไหมครับ ลองเปรียบเทียบกับ The Trump ดูนะครับ ยิ้มธุรกิจ
<laughs>
<laughs>
เนี่ย เนี่ย
<chuckles>
เนี่ย
ครับ
แม้แต่ผู้เชี่ยวชาญสิ่งแวดล้อมนะครับคุณธาราบัวคำศรีพี่ชายคุณกรุณาชื่อก็รู้อยู่แล้วนะว่า
ครับ
ก็บอกว่าเนี่ย
ครับ
มันคือถ้าเกิดไปดูใน MOU มันก็ดูดีนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยประเทศจีนเป็นประเทศที่กระจุกตัวเรื่องของแร่เอิร์ธนะครับแล้วก็โลกเนี่ยพึ่งพาจีนอย่างมากในการทำเหมืองแร่ดังนั้นเนี่ยการที่เอา
เออ ครับ อืม อืม
ไทยไปอยู่ในห่วงโซ่อุปทานแล้วมันอาจจะ ทำให้ทุกคนเนี่ยไปมุ่งกับการขุดแร่แรเอิร์ธแล้วก็ไม่คำนึงถึงหายนะทางนิเวศหรือผลกระทบที่เกิดขึ้นกับผู้คนเนี่ยมันจะส่งผลเสียต่อประชาชนเป็นวงกว้างอันนี้เขาก็เป็นห่วงเรื่องสิ่งแวดล้อมเช่นกันเนาะ
ครับ อืม อืม ไบโอไทยต้องออกแล้วนะ ไบโอไทยต้องมาแล้วนะครับ
ไบโอไทยเงียบกริบเลยครับไปไหนกันหมดเนี่ย
เออ
งงมากพง
เออ
ผมไม่เห็นข่าวจากไหนอีกเลยนอกคือคนที่เอาข่าวนี้มาเนี่ยก็คือสำนักข่าวชายขอบนะฮะ
เออ
ไทย PBS ไปไหนครับ
ครับ เออ
ไทย PBS ไปไหนฮะ ไทย PBS เขาสงสัยเรื่องสิ่งแวดล้อมอย่างนี้มากไม่ใช่เหรอฮะงงมากเลยอ่ะ
เออ เอาผลประโยชน์ชาติไปแลก โดยมีสันติภาพบังหน้าแบบเนี้ย คือ นะ